ตามที่ข่าวสามมิติเคยระบุไว้ตั้งแต่เมื่อสองสัปดาห์ก่อนนะคะว่ามีหลายประเทศที่สามารถทวงคืนโบราณวัตถุได้โดยได้รับความร่วมมือจากชายชาวสหรัฐสองคน คนแรกคือเบรนตันอีสเตอร์ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่กระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิของสหรัฐอเมริกาและอีกคนหนึ่งชื่อเจสันแฟลตเป็นอดีตนักหนังสือพิมพ์ของสหรัฐที่มีผลงานเรื่องการนำเสนอข่าวเกี่ยวกับการลักลอบขโมยโบราณวัตถุข้ามชาติซึ่งคุณอริสราคินิมานได้เดินทางไปพบกับหนึ่งในสองคนนี้คือเจสันแฟลตเพื่อจะหาคำแนะนำที่จะทำให้ไทยสามารถทวงคืนโบราณวัตถุหลายชิ้นที่ถูกนำไปตั้งแสดงในพิพิธภัณฑ์หลายแห่งในสหรัฐอเมริกาได้ติดตามจากคุณอริสราคินิมานรายงานจากประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ
จากนิวยอร์กนะคะที่ฉันเดินทางมาไม่ไกลกับลอสแองเจลิสค่ะเพื่อมาพบบุคคลสำคัญบุคคลหนึ่ง บุคคลนี้นะคะเป็นบุคคลที่มีข้อมูลเกี่ยวกับการโจรกรรมวัตถุโบราณในพื้นที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ บุคคลนี้ยังเป็นบุคคลที่มีข้อมูลเกี่ยวกับตลาดมืดในการซื้อขายวัตถุโบราณในประเทศสหรัฐอเมริกา และบุคคลนี้นะคะก็ยังมีแนวทางในการทวงคืนวัตถุโบราณของไทยค่ะ เจสันแฟลตอดีตนักหนังสือพิมพ์คือบุคคลที่ดิฉันเดินทางมาตามหาในวันนี้
That these objects came from this site. We know where they are today and what museums, and what uh, needs to be done now is to figure out how they got from Thailand to the United States.
เพราะเจสันเป็นผู้เขียนเว็บไซต์ติดตามประเด็นวัตถุโบราณที่ถูกลักขโมยจากประเทศผู้เป็นเจ้าของ และเขายังทำงานร่วมกับเบนตันฮิสเตอร์เจ้าหน้าที่ชำนาญการพิเศษกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิของสหรัฐอเมริกา ทำให้วัตถุโบราณหลายชิ้นถูกส่งคืนจากอเมริกากลับหลายประเทศเช่นกัมพูชาและอินเดียเป็นต้น รูปปั้นหินทรายธุระโยธานถูกขโมยไปจากปราสาทเจนเกาะแกในกัมพูชา แต่กลับมาพบจัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่งที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นหนึ่งในวัตถุโบราณที่เจสันค้นหาข้อมูลทำงานร่วมกับคณะทำงานจนพิสูจน์ได้ว่ารูปปั้นในพิพิธภัณฑ์นั้นเป็นชิ้นเดียวกับที่ถูกขโมย ร่องรอยของขาที่ถูกตัดที่เจสันอธิบายว่าคือหนึ่งในข้อพิสูจน์เชื่อมโยงกับรูปปั้นที่จัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ จนทำให้พิพิธภัณฑ์คืนรูปปั้นวัตถุโบราณกลับประเทศต้นทาง เช่นเดียวกับประเทศไทยหากวัตถุโบราณชิ้นต่างๆมีที่มาและหลักฐานที่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเคยอยู่ที่ประเทศไทยก็สามารถนำกลับได้ อีกแนวทางข่าวสามมิติอาจร่วมกับสื่อต่างชาตินำเสนอข่าวเพื่อขอให้เปิดหลักฐานการได้มาจากทางพิพิธภัณฑ์ ซึ่งหากมีการนำเสนอข่าวที่สหรัฐอเมริกาพิพิธภัณฑ์อาจได้รับผลกระทบเรื่องเงินบริจาคกับพิพิธภัณฑ์ นี่ก็อาจเป็นปัจจัยที่พิพิธภัณฑ์จะยอมออกมาเปิดเผยข้อมูลทั้งหมด
American law enforcement officials have described Douglas Latchford as a key player in the smuggling of antiquities from Cambodia and Thailand into the United States over many decades. Um, there have been several court cases in the United States in which his role has been described, and there are ongoing investigations into objects that he was involved in helping get out of Southeast Asia and into U S museum collections. So he's a key player in this trade. He also denies the allegation that he was uh, a participant in the illicit trade and um, has not been convicted of any crime that I'm aware of.
พระอวโลกิเตศวรจากปราสาทไปบัตรที่ข่าวสามมิติไปสำรวจและพบจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ในซานฟรานซิสโกและนิวยอร์ก คือวัตถุโบราณชุดล่าสุดที่นายเจสันสนใจติดตาม ขณะเดียวกันยังให้ข้อมูลเชื่อมไปยังบุคคลสำคัญที่ตรงกับข้อมูลจากนิวยอร์กไทมส์คือนายดักลาส เอ เจ แลสฟอร์สนักค้าวัตถุโบราณที่ American Law Enforcement ติดตามพฤติกรรมประเด็นวัตถุโบราณในกัมพูชาและไทย และนางเอมมาซีบังเกอร์นักวิจัยซึ่งเป็นบุคคลที่สร้างมูลค่าวัตถุโบราณให้กับตลาดมืด
Oftentimes, what makes this process successful is not because the government or because uh, a lawyer is involved, but because the people work together to do the investigation, do the research, and ask for these objects back. So uh, I have often worked with people in different countries to help organize communities to research these objects, find out how they were stolen, and ask for them back. Uh, that role of civil society, of everyday people getting involved and caring about these objects, is a really important and powerful thing that can happen. Helping
แม้ไม่ สามารถพิสูจน์ได้ว่าบุคคลที่
hundreds, maybe thousands of objects get out of Cambodia,
มีการระบุถึงนั้นเกี่ยวข้องกับขบวนการค้าวัตถุโบราณตามคำบอกเล่า
and then sold to smugglers who take them.
แต่ข่าวสามมิติตรวจสอบข้อมูลส่วนหนึ่งพบหลักฐานสำคัญชิ้นหนึ่งจากบทความของนางเอมมาซีบังเกอร์เรื่องพระสำริดก่อนยุคพระนครจากประโคนชัย โดยย่อหน้าแรกระบุว่าพระสำริดถูกค้นพบโดยบังเอิญจากชาวบ้านท้องถิ่นที่อำเภอประโคนชัย โดยพระสำริดมีลักษณะเฉพาะที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อนและมีการถูกขุดก่อนมีการค้นพบ ในบทความยังระบุถึงรายชื่อผู้ครอบครองพระอวโลกิเตศวรหลายสิบคนที่ส่วนมากอยู่ที่ในประเทศสหรัฐอเมริกา นริศรา คินิมาน ข่าวสามมิติ รายงานจากประเทศสหรัฐอเมริกา